ก็พรรคชาติไทยพัฒนานะครับในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลก็จะได้โควต้า สามสิบ นาทีนะครับซึ่งเราก็ได้เตรียมทางสสนะครับได้อภิปรายสนับสนุน ร่างพรบงบประมาณปี หกแปด เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง จากภาพรวมนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามแนวนโยบาย ที่ทางท่านนายกได้ประกาศไว้ตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลเมื่อตอนเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่างบประมาณปี หกแปด จะเป็นการต่อยอดนะครับ การทำงานของปี หกเจ็ด นะครับแล้วก็ทำให้นโยบายหลายๆเรื่องที่ทางรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกระทรวงพมเองนะครับจะได้รับการต่อยอดแล้วก็ดำเนินการอย่างไร้รอยต่อนะครับ
ถ้ามี คำชี้แจงของฝ่ายค้านขึ้นมาแล้ว จะสามารถรับได้
ผมมั่นใจว่าในส่วนของกระทรวงพมเองที่เราดูแลอยู่นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่างบประมาณของเราก็จริงๆถ้าได้เพิ่มกว่านี้ก็จะเป็นการดีแต่ทั้งนี้ ทุกครั้งที่ผมพูดก็จะเห็นใจทางสำนักงบประมาณนะครับว่ารายรับกับรายจ่ายของประเทศไทยของเรามันไม่ค่อยจะสัมพันธ์กันนะครับภารกิจของหลายกระทรวงก็มีความจำเป็นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คงจะต้องแบ่งกันไปตามสัดส่วนที่เท่าที่เรามีนะครับ
เราเขามองว่ากระทรวงพมนี่ต้องควรงบในส่วนไหน
ผมคิดว่าการที่เรามีประชากร สูงอายุเพิ่มขึ้นและประชากรเด็กที่น้อยลงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูแลเด็กที่เรามีอยู่ที่จำนวนน้อยลงน้อยลงนั้นให้มีสุขภาพทั้งกายและใจที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับด้วยประชากรเด็กที่น้อยลงเราต้องทำให้มีคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลไม่ใช่ตอนตั้งแต่เกิดนะครับต้องดูแลตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์ก็คงจะต้องตาม เรียกว่าของงบเพิ่มกันต่อไปนะครับ
เรื่องพรบสมรสเท่าเทียม
ครับ ครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่สำคัญของเอ่อพี่น้องคนไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในส่วนของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับเพราะว่าเป็นวันที่สมาชิกวุฒิสภาจะพิจารณา นะครับในวาระสองและวาระสามของร่างนะครับการแก้ไขพรบนะครับกฎถ้าเรียกสั้นๆก็คือการพรบสมรสเท่าเทียมนะครับต้องบอกว่าเป็นการเดินทางที่ยาวไกลนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาจนถึงวันนี้กว่าหนึ่งทศวรรษนะครับที่ได้ฝ่าฟันแล้วก็แก้ไขปัญหามาวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าช่วงบ่ายนะครับเราจะได้รับข่าวดีจาก ทางวุฒิสภานะครับซึ่งต้องเรียนเพิ่มเติมว่าพอผ่านวาระสามของทางวุฒิสภาแล้วไม่ได้แปลว่ากฎหมายมีผลบังคับใช้ทันทีนะครับเราต้องรอให้มีการนำทุนเกล้านะครับให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพระประมาภิไธยเพื่อที่จะประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาซึ่งคาดว่าคงจะใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ว่าอย่างน้อย พ้นวันนี้ไปแล้วเราก็มั่นใจครับว่าพรบสมรสเท่าเทียมนะครับแล้วก็จะทำให้คนไทยทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศใดสถานะใดนั้นสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิทธิ์ต่างๆนะครับทางด้านแพ่งนะครับแล้วก็เรื่องสินสมรสเรื่องอะไรต่างๆนั้นจะมีสิทธิ์ได้รับเหมือนเท่ากันทุกๆคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเราจะมีการเฉลิมฉลองกันที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับส่งไปให้กับพี่น้องทั่วโลกนะครับได้ทราบว่าวันนี้ประเทศไทยของเราได้เดินหน้าไปอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญนะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมให้เห็นถึงการเดินไปข้างหน้าทุกๆคนพร้อมๆกันโดยที่ไม่ทิ้งคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเอาไว้ข้างหลังนะครับ
ความคืบหน้าคดีน้องไนซ์เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางศาลของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้มีการเริ่ม ซักซักพยานนะครับทางฝ่ายโจทก์นะครับก็มีความคืบหน้านะครับแต่ว่าด้วยในขณะนี้ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลนะครับก็ขออนุญาตไม่พูดอะไรมากแต่ว่าทางศาลนั้นได้นัดพิจารณาซักพยานฝ่ายจำเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่สองกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับและก็ทราบมาว่า ได้มีการซักถามนะครับในกรณีเชื่อมจิตนั้นในหลายเรื่องซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของเราก็ยืนยันนะครับว่าที่ผ่านมาเราได้ทำตามกรอบของกฎหมายแล้วก็ระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับและถ้าหากว่าทางศาลมีคำถามใดหรือว่าทางฝ่ายจำเลยนะครับมีแนวทางหรือว่าข้อซักถามใดทางเจ้าหน้าที่ของเราทุกฝ่ายมั่นใจว่าสามารถตอบได้นะครับแล้วก็ที่เหลือคงจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับ